อ่าสวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละสามครับ กรมอู่ทหารเรือ อันนี้ เรามาที่หาด หาดอะไรนะ หาดนาง หาดนางรองหรือเปล่าครับ โอ้รถ ถือว่าเยอะอยู่นะ โอ้ หาดนางรำหาดนางรอง ทำไมเยอะจังอะ หยุดทั้งทีก็ต้องมา เที่ยวซะหน่อย เป็นบุญหูบุญตา เกิดมายังไม่เคยมาที่นี่เลยนะครับ ครั้งแรก ของผมเลยที่มาเที่ยวอยู่ จุดนี้ เมื่อ เมื่อตอนเด็กๆนี่ ไม่ทราบว่าจะ เคยไปเล่นน้ำทะเลแถวไหนมั้ง อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วนานแล้ว อืม นี่ทะเลน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ข้างๆนี้แหละ เหมือนกับอู่ต่อเรือนั่นนี่ แดดก็ ร้อนเสียเหลือเกิน นั่งรถมาจนเมาแล้ว เมารถแล้วครับ โอ้ โอ้ นายไกลอยู่ สองสามกิโลได้มั้งนี่ โอ้ มีเครื่องบิน กองเรือบรรทุก เฮลิคอปเตอร์ อู้ เครื่องบิน ปฏิโท ครั้งแรกนี่นี่ได้ เห็น เห็นแบบใกล้ๆเลยครับ โอ้ อย่างเท่เลยครับ ฮันนะ มีนกไปทำรัง นกอะไรเนาะโอ้ นกเอี้ยง อ่าได้ที่ทำรัง โอ้ ที่ไอ้นี้ เล็กๆเอง ที่คนขับนะครับ โอ้ ขับแคบมาก เป็นผมอึดอัดตายแล้วอย่างนี้นะ มีกล้องด้วย มาถึงแล้ว เอ้ย โอ้ เรือ น่าจะเป็นเรือสมัยแต่ก่อน ทุกวันนี้หยุดหยุดใช้แล้วครับ จอดตรงไหนอ่ะ จอดตรงไหนร่มๆหน่อย ได้เล่นน้ำทะเลแล้วครับ โอ้เรือ <laughs> อะไรกำไร ฮะ เออนั่งอยู่ที่ร่ม เรือ ฮะ เออโคตรร้อนเลย กระเดาไม่เอามาห้าเลย ยานี่จอตัวกรมห้องไง ยานี่จอตัวกรมห้อง นี่เดี๋ยวผมถือก็ได้นั่นน่ะ เดี๋ยวเผื่อผมหิวผมจะได้แกะกินทีละนิดทีละเลย <laughs> โอ้ ดูมันตาดู จอด นี่ไง ถือว่าจอดดีมากเลย โอ้ น่าจะเตือนเลยเองนี่ โอ้โหจอดโหดมากเลย คันนี้ <laughs> รถช่าง อันนี้ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยครับ หาที่จะนั่งไม่เจอเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้น อาเตียถือโทรศัพท์
ถือหมดไปละ อู้กางเกงไม่เอาอะไรใส่มา <laughs> เออออฟตัวไอ้ ไป
มามา นั่งด้วยกัน
ไปนั่งตรงไหนมันไม่แดดบ่ คนเยอะเยอะ โอ้เดินไปรอเลย อืม นู่น เลย ดิ้นเขาดิ้นเขา
เกือบขึ้นมาหน่อยก็ได้นะ
มาพักกัน อย่าไปนู่นแล้วดึงไปนู่น
เดี๋ยวหนูถอย
มาแล้วมาแล้ว ได้มานี่ลูก
หน้าแบบนี้
ไปทางไหน บอก เต็มหมดแล้วเหรอข้างนั้นอ่ะเต็มแล้วบอกของน้อง <laughs> จับในนี้ไปด้วยเดี๋ยวมันวิ่งหนี เดี๋ยวใจเย็นๆ อาอย่าไปข้างในอีก เออ
เตี้ยเตี้ยพอไปกินน้ำแข็งก่อน
ใครดูลูก เอ้า
หาไปด้วยกัน
เกลียดเดินน่ะ
จะได้ซื้อลงซื้อน้ำซื้อมาด้วย
เออ ลูกแล้ว
ลูกก็ปล่อยมันอยู่นี่แหละ โอ้ อันนี้ก็ไม่มี วับแวบวอมแวม <laughs> เออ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  เสียดายเธอ
ไปอยู่นี่นะ
<laughs> มาแต่ละทีก็ต้องเห็น แวบแวบแวบหน่อย
นั่นแหละช่องได้ปิดเนาะ
<laughs> เตปิดดอก
ช่องมันโดนปิดไป
นะขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ